สวัสดีครับนักเรียนสำหรับในวันนี้กลับมาพบกับในวิชากายบริหารกันนะครับ สำหรับในสัปดาห์นี้ครูก็มีเทคนิคในการรับส่งบอลมือล่างมาฝากพวกเรานะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามา รับชมกันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัตินะครับ เรามายืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ตามท่าต่างๆได้เลยนะครับ ไปครับ การเตรียมพร้อมในการรับส่งบอลครับอยู่ในท่าตรงนะครับ แยกเท้าออกเล็กน้อยนะครับกางแขนออกเพื่อรอรับลูกบอลกันนะครับ เมื่อเรารับบอลไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เป็นท่าส่งลูกบอลครับจับลูกบอลให้มั่น แยกเท้าออก ย่อตัวลงและโยนลูกบอลไปด้านหน้าครับ ต่อไปครับเป็นการฝึกรับบอลแล้วก็โยนบอลเมื่ออยู่คนเดียวนะครับ วิธีฝึกปฏิบัตินะครับนะก็เรามีลูกบอลนะครับ แล้วก็จับลูกบอลให้มั่นโยนนะครับ ให้อยู่ในระดับสายตาโยนในแนวตรงนะครับ แนวตรงที่เราสามารถรับได้นะครับ พยายามโยน ให้เราสามารถรับง่ายที่สุดนะครับ อย่าให้ตัวขยับไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาจนมากจนเกินไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนจากที่ได้ชมคลิปไปแล้วหวังว่าเราจะสามารถปฏิบัติได้นะครับ สำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่มีลูกบอลอยู่ที่บ้าน เราสามารถใช้หมอน หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ ที่กลมๆไม่หนักมากครับ ฝึกปฏิบัติไปก่อน โยนบอลรับบอลไปก่อนนะครับ หวังว่าเดี๋ยวตอนเปิดเทอมเราพบกันนะครับ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย